พบกับเซลล์นนนี่นะคะ เห็นชุดแดงแบบนี้ไม่ใช่ตรุษจีน แล้วก็ไม่ใช่วาเลนไทน์แล้วก็ไม่ได้ไปงานแต่งที่ไหนค่ะ แต่วันนี้มีลูกค้ามาออกรถคันหนึ่งซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาจะมีธีมแดง ซึ่งเป็นสีมงคลของวันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ไปแอบไปแอบสืบมาสีมงคลวันนี้สีแดงสีเขียว สีชมพู นี่ก็เลยมีสีแดงอะแล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆสำหรับลูกค้าสาวสวยของนี่นะคะ เดี๋ยวระหว่างรอลูกค้าเดี๋ยวนี่มาจัดเตรียมรถเพื่อพร้อมในการส่งมอบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตติดดอกไม้ เป็นสิริมงคลนะคะ ดอกดาวเรืองให้ เจริญรุ่งเรืองอ่า นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็จะเจริญรุ่งเรืองก็คือเหมือนกับดอกดาวเรือง เดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาดูสเปครถคันนี้กันก่อน ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Cab โฟร์ เอส นะคะ เป็นตัวเดิมๆเลย ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เป็น Cab โฟร์ เอส สีขาว ซึ่งในรุ่นนี้มีสองสีนะคะ มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินค่ะ แต่ลูกค้าเลือกสีขาว แล้วก็ ในส่วนของตัว S เรามีเกียร์ ออโต้แล้วก็เกียร์ manual ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ข้างๆเรา ข้างๆเราพี่สีบรอนซ์เงิน พี่ออยบอก เดี๋ยวระหว่างรอลูกค้าก็คือรถคันนี้ก็คือออกเดิมๆเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มในส่วนของกระบะ liner ให้ลูกค้าเพื่อเอ่อได้ข่าวลูกค้าก็ทำแบบธุรกิจการขายของขายผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกรถไปเพื่อทำมาค้าขาย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราเจอลูกค้าเดี๋ยวค่อย สอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันว่ามาออกรถกับเซลล์นนี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เอารถไปใช้งานลักษณะไหนเนาะ อ่า นี่คือ เข้าสปาขัดล้างเรียบร้อย ติดฟิล์มอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ติดคิ้วเรียบร้อยนะคะ อ่า น้องให้ค่ะ อันนี้ให้
ต้องให้
ให้น้องไอซ์ให้ครอบครัว เพราะตอนแรกกะว่าเป็นผลไม้แต่ที่บ้านขายผลไม้แล้วก็เป็นช่อดอกไม้ความสดชื่นนะแม่นะ
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นครอบครัวน้องไอซ์นะคะ ที่ได้ออกรถกับนนนี่ก็ตัวนี้จะเป็น Cab โฟร์ เอส น้องไอซ์จะ มีอะไรพูดถึงพี่บ้างไหมขอนิดนึง
เอ่อฝากด้วยนะคะเซลล์พี่นนนี่ดูแลดีมาก แล้วก็ดันทุกเคสเลยค่ะ
<laughs>
แน่นอนว่าผ่านแน่นอนกับพี่นนนี่นะคะ
นี
ฝากด้วยค่ะ
่ น้องไอซ์เขาทำไอ้นี่กิจการน้องไอซ์คือขายผลไม้
ได้ค่ะ
รถคันนี้ก็เอาไปทำให้เอ่อทำมาค้าขายขอให้ร่ำรวยขอให้ขนเงินขนทองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาออกรถกับพี่ขอบคุณมากๆที่ให้พี่ได้ดูแลนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะที่ดูแล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับหรือยังอืมขอบคุณครับ
ค่ะ ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วย
เขินนะ ไปก็โทรมันมีเบอร์เบอร์อยู่ในนี้แล้ว ถ้าเกิดว่านึกอะไรไม่ออกก็โทรหาพี่นนนี่ได้เลย มีนามบัตรฝากไว้ในสมุดสีดำอะค่ะ เป็นคู่มืออ่าโอเค ก็ตอนนี้ก็ส่งมอบรถกันเรียบร้อย แล้วทำการถ่ายรูปแนะนำรถให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีทำพิธีกรรมนิดนึงให้คุณแม่ได้ เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลกับรถใหม่คันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรอ ออกรถกันตอนวันตอนนี้ตอนนี้เก้าโมง เก้าโมงสามเก้าลูกค้าบอกว่าเก้าโมงสามเก้านะคะเลื่อนเลิกมาจากเก้าโมงเก้านาทีแต่ยังเป็นวันดีของวันนี้อยู่นะคะยังไงใครต้องการจะมาออกรถกับเซลล์นนี่ เราต้องมีธีมสวยๆบอกกันหลังไมค์ได้เลยว่าต้องการธีมอะไร สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ส่งลูกค้าก่อน